อายุ 21 ครับ
อายุ 21 นะครับ
ครับ
อายุ 21 ปี ปลูกดาวเรืองไปกี่รอบแล้วครับ
3 รอบครับ
ลงไป 3 รุ่นละ
ครับผม
นะครับ รายได้เป็นยังไงบ้างครับ การทำดาวเรือง
ก็ รุ่นแรกก็ผมปลูกไป10,000 ต้น
10,000 ต้น
ครับผม10,000 ต้นก็ตีเป็น2
ครับ
ไร่ก็ไร่ละแสนครับ
โอ้ ถือว่าโอเคเลย
ครับ รุ่นที่สองรุ่น
กี่ต้นครับรุ่นที่ 2
นี่25,000ครับ
เป็นไงบ้างครับรุ่นที่ 2
รุ่นที่สองนี่ไม่ได้ครับเจ๊งเจ๊งเลยครับ
เจ๊ง <laughs> โอ้โห
รุ่นที่สองเจ๊ง
รุ่นที่ 2 เหตุผลหลักที่ขาดทุนเพราะอะไรฮะ วันนี้พามาชมแปลงดาวเรืองที่อำเภอพบพระจังหวัดตากกันอีกนะครับ ร็อกโคดิฟโก แปลงนี้ กำลังสวยเลยครับ มาสัมภาษณ์เจ้าของสวน อายุยังน้อยอยู่นะครับ นี่ คุณนาฏนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณนาฏหรือน้องนาฏนะครับ
ครับผม
เนื่องจากว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่
ครับ
<laughs> นี่ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ 21 ครับ
อายุ 21 นะครับ
ครับ
อายุ 21 ปี ปลูกดาวเรืองไปกี่รอบแล้วครับ
3 รอบครับ
ลงไป 3 รุ่นละ
ครับผม3 รอบ
นะครับ ก่อนหน้านี้ทำอะไรมาครับ ถึงมาทำเกษตรครับ
ก่อนหน้านี้ก็ เรียนจบแล้วก็มาช่วยพ่อแม่นี่ครับช่วยพ่อแม่
อ๋อ เรียนจบก็มาช่วยงานที่บ้านเลย
ครับผมจบแล้วมาช่วยงานเลยครับ
จบ อะไรมาครับ
ช่างยนต์ครับ
เรียนช่างยนต์ <laughs> เรียนช่างยนต์แต่ว่ามาทำเกษตรเนาะ
ครับผม ครับ
มาทำเกษตรนะครับ ทำไมถึงเลือกอาชีพนี้ครับ
ก็ อิสระดีครับอิสระดีได้อยู่กับครอบครัวครับอยู่กับพ่อแม่เนี่ยครับ
อ้าว
พ่อแม่
คือหลักๆคือได้อยู่บ้านแล้วก็อิสระด้วย
ครับ ครับ
นะครับ ก็เลยเรียนจบก็ตั้งใจ
ครับ
มาทำเกษตรสานต่อที่บ้านเลย
ครับ
คือปกติที่บ้านก็ทำดาวเรืองอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ทำดาวเรืองครับเป็นอาชีพเลยครับดาวเรืองเป็นอาชีพเลยครับพ่อแม่
อ๋อ ทำดาวเรืองเป็นหลักอยู่แล้ว
ครับผม
ดังนั้นเราก็เห็น คุณพ่อทำมาตั้งแต่เด็กละ
ครับ
นะครับ แสดงว่าก็มีพื้นฐานอยู่พอสมควร
ครับ
นะครับ แล้วก็ ออกมาทำจริงๆจังๆได้ประมาณ 3 รุ่นใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
โอ้โห นี่รุ่นนี้ทำเยอะเลยเป็นทุ่ง <laughs> ประมาณกี่ต้นครับรุ่นนี้
รุ่นนี้ 35,000ครับ
35,000 ต้น เป็นตัว Rocco Div Gold หมดเลยเนาะ
ครับผม
Rocco Div Gold หมดเลยครับ
ครับ
ตัดไปหรือยังครับแปลงนี้ตัดไปหรือยังครับ
ตัดไป2 รอบนะครับ
2 รอบ
ครับผม
อันนี้จะตัดอีกทีวันไหนครับ
ตัดพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้รอบที่ 3โอ้ดอกเป็นไงบ้างครับคุณนัท
ครับผม ครับผม <laughs> ดกครับ
ใช้ได้ไหม
ครับ เยอะครับ
ความดกเนี่ยสุดยอดเลยนะ
สุดยอดเลยครับดก
โอ้โห นะครับ เผลอๆน่าจะ เกือบแสนดอกอยู่นะครับพรุ่งนี้
ครับ
น่าจะบานเพิ่มอีกเนาะ
ครับผม
ต้นหนึ่ง 2-3 ดอกได้เลย
ได้ครับ
นะครับ ราคาเป็นไงบ้างไม่รู้นะครับตอนนี้
ยังไม่รู้ครับ ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้เหมือนกันนะ หลังออกพรรษาก็ต้องลุ้นกันอีกทีเนาะ
ใช่ครับ
นะครับก่อนหน้านี้ราคาคือว่าโอเคเลย
โอเคครับก่อนหน้านี้แต่ว่า
ของเราออกไม่ทัน
ของเราไม่ทันครับ ของเราไม่มี
<laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันมาลุ้นเรื่องราคากันอีกทีนะครับนี่ ถ้าพูดถึง รายได้เป็นยังไงบ้างครับ การทำดาวเรือง
ก็ ก็ดีครับ ตอบ
ครับ
ผมทำรอบ รุ่นแรกก็ได้ผมปลูกไป10,000ต้น
10,000 ต้น
ครับผม10,000 ต้นก็
ครับ
ตีเป็น2ไร่ก็ไร่ละแสนครับ
โอ้ ถือว่าโอเคเลย
ครับ
รายละแสนนี้ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายนะ
ใช่ครับยังไม่หักยังไม่หักครับ
ยัง <laughs> นะครับ ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายนะครับ
ครับผม
ทำรุ่นแรก
ครับ
200,000 พอหักแล้วก็เหลืออยู่
ครับ
นะครับติดใจเลยทีนี้
ติดใจครับ
ติดใจทำรุ่นที่2อีก
รุ่นที่สองรุ่น
กี่ต้นครับรุ่นที่2
ที่สองนี่ 25,000ครับ
25,000
ครับผม
เป็นไงบ้างครับรุ่นที่2
รุ่นที่สองนี่ ไม่ได้ครับเจ๊งเจ๊งเลยครับ
เจ๊ง <laughs> โอ้โห
รุ่นที่สองเจ๊งเลย
รุ่นที่2เหตุผลหลักที่ขาดทุนเพราะอะไรฮะ
ฝนมาครับฝนหนักก็แมลงเยอะ
อ๋อแสดงว่าปลูกช่วงฝน
ครับผม
ประมาณเดือนไหนครับช่วงนั้น
เดือนน่าจะเดือน7ครับ
เดือนกรกฎาโอ้โหฝนและฝนที่นี่เนี่ยหนักกว่าที่อื่นด้วยเนาะ
ครับผม ใช่ครับหนักครับ
ฝนที่พบพระนะครับ
ครับ
ตกทั้งปีนี้ตอนนี้ก็ยังมีมาอยู่นะ
ยังมีครับ
<laughs> ที่อื่นเขาหยุดกันละ
ครับ
แต่ที่พบพระนี่เขายังตกกันอยู่
ครับ
เจอฝนกระหน่ำเชื้อราลงไหมครับ
ลงครับชนะลง
โอ้โหเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยครับเจ๊งครับขาดทุนครับ
ขาดทุนเลย ขาดทุนไปเท่าไหร่ครับตอนนั้น 20,000 กว่าต้น
80,000ครับ
ตังรุ่นแรกก็เอามาทำรุ่นสอง
ครับผม
<laughs> หมดอันนี้รุ่นแก้ตัว
แก้ตัวครับ
นะครับอันนี้รุ่นแก้ตัว
ครับ
ถึงรุ่นนี้ครับรุ่นแก้ตัว 30,000 ต้น
ครับ
ลงทุนไปเท่าไหร่แล้วครับชุดนี้
ทีนี้ น่าจะ80,000ครับ
80,000 ไปละ
ครับผม80,000
นับตั้งแต่เพาะเม็ดมาเลย
ครับพอเม็ดแล้วก็ค่าเช่าอย่างเงี้ยค่าเช่าที่
มีค่าเช่าค่าเพาะเม็ดค่าปุ๋ยค่ายาค่าแรงงาน
ครับ
นะครับไป 80,000 ละต้นทุนก็ เดี๋ยวก็จะเหลือเป็นค่าแรงการเก็บใช่ไหมครับ
ครับผมเหลือแค่ค่าเก็บครับ
แล้วก็
ค่าแรง
ค่ายาก็ยังมีอยู่
ยังมีอยู่ครับ
ก็ยังต้องฉีดต้องพ่นไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ต้องฉีดต้องพ่นไปเรื่อยๆที่นี่ฉีดทุกกี่วันครับ
3 วันครับ3 วัน
3 วันครั้งเลยเหรอครับ
3 วันครั้งครับ
โอ้ มิน่าละครับดาวเรืองรุ่นนี้ เชื้อราไม่มีเลย ต้นใสๆเลยครับเนาะ
ครับ
3 วันครั้ง ดูสภาพอากาศด้วยใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ครับใช่
แสดงว่า ไปหนักเรื่อง
อย่า
ยาเยอะอยู่นะ
ครับ
<laughs> ยาเยอะอยู่คือถ้าไม่ฉีดเนี่ยอากาศอย่างนี้อันตรายมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่า ฝนตกครับ
ครับ เพราะก็เรามีประสบการณ์ครั้งที่2ละ
ครับผม
ครั้งนี้ไม่ยอมพลาดละ
ครับผม
อย่างน้อยดาวเรืองเราสวยก็ยังขายได้เนาะ
ครับ
แต่ถ้าดาวลายจบเลย
จบเลยครับ ขายไม่ได้
<laughs> จบเลยนะครับดาวสวยแต่ถ้าราคา ไม่แพงมันก็ยังได้อยู่
ใช่ครับ
นะครับก็ยังได้อยู่ นี่รุ่นใหม่เกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ แนวความคิดไม่ธรรมดาเลย ทำยังไงก็ได้ให้ดาวสวยไว้ก่อน
ใช่ครับ <chuckles>
ราคาแล้วแต่ช่วงเนาะจังหวะ
ครับ ครับทำให้เต็มที่ครับ
เอาให้เต็มที่ไปก่อน
เอาเต็มที่ก่อนเอาให้มันดีดีไปก่อนครับ
ไม่กักเนาะ
ครับผมราคาไว้ทีหลัง <chuckles>
<laughs> ราคาไว้ทีหลังนะครับถ้าราคาดีก็โอ้โหยิ้มเลย
ครับครับผม
นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีรุ่นที่แล้ว2 อาทิตย์ก่อนนี่ยังดีอยู่เลยนะราคาแบบ
ครับ ใช่ครับ
สวยงามมาก
ใช่ครับ
เสียดายออกไม่ทันนะ
ออกไม่ทัน
<laughs> อันนี้ชุดหลังออกพรรษา
ครับผม
นะครับปกติหลังออกพรรษาราคาก็จะนิ่งๆนะครับแต่ก็ไม่แน่ช่วงเพราะว่าปีนี้ อากาศนี่แบบแปรปรวนมาก
ใช่ครับ
นะครับบางพื้นที่ฝนไม่ตก
ครับ
บางพื้นที่ฝนตกหนักนะครับพายุเข้าเสียหายกันเยอะมากนะครับปีนี้
ใช่ครับ ครับ
มาพูดถึงระยะปลูกนี่ น้องนัทใช้ระยะปลูกเท่าไหร่ครับ
ผมปลูก ตอนนี้ปลูกไป50 กว่าวัน
อ๋อคือ50 กว่าวันละตั้งแต่ปลูกแล้วระยะปลูกเนี่ย
ครับผม
ระหว่างแถวกี่เมตรเอ่ยประมาณนี้
อ๋อเมตร 40ครับ ระยะปลูกห่างกันเมตร 40
ตรงนี้นะครับ
ครับ
เมตร 40เมตร 40ระหว่างต้น
หว่างต้นเนี่ย30
ประมาณ30 เซนครับประมาณ30 เซนถือว่าระยะนี้โอเคนะใช้ได้เนาะ
ครับ
กำลังดีครับระยะนี้ปลูกแถวเดียว
ครับ
นะครับนับตั้งแต่วันปลูกจนถึงวันนี้ก็ประมาณ50 วัน
ครับ
50 วันนิดๆเนาะ
ครับ
นะครับตัด ก็ตัดไป2 รอบก็คือเป็นเล่มๆยังไม่เยอะ
สองรอบนะ ครับผมริมๆครับ ยังครับ
รอบนี้พรุ่งนี้น่าจะหนักเลยเยอะเลย
น่าจะเยอะครับ
ปกติใช้คนงานประมาณกี่คนครับปลูกขนาด 30,000 ต้น
ปลูกใช้ไป24 คนครับ
24 คนต้องเตรียมไว้ละพรุ่งนี้
ครับผม
ถ้าฝนไม่ตกก็ไม่ต้องปั่นเนาะ
ครับผม
นะครับไม่ต้องปั่นถ้าดาวแห้งก็ได้ราคาอยู่
ครับ
<laughs> แข่งกันดาวแห้งนะครับ
ใช่ครับ
ฤดูฝน ดาวไข่แห้ง ได้ราคานะครับถ้าดาวเปียกไปนี่ก็ปวดหัวเลย
ครับ ใช่ครับ
เห็นมีปลูก2แถวด้วยเหรอครับนี่ล็อกนี้
ครับเม็ดมันเหลือครับ
อ๋อกล้าเหลือ
ก้าวเหลือ
<laughs> ก็เป็นการทดสอบทดลองไปในตัวด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ระหว่าง2แถวนะครับนี่โอ้โหทรงพุ่มต่างกันเลย
ใช่ครับ
ทรงพุ่มต่างกันเลยครับนี่เดี๋ยวให้นัดยืนเปรียบเทียบดู นี่ฝั่งนี้คือ2แถว
สองแถวครับ
นะฝั่งนี้คือ
แถวเดียวครับ
แถวเดียวคนละอารมณ์เลยนะฮะ ถ้าพูดถึงความงามถ่ายรูปสวยๆก็2แถว
ครับ
โอ้โหบึบบับจริง
สองแถวเยอะมากเลยครับ
เยอะๆแต่ถ้าฤดูฝน น้องนาฏแนะนำให้เป็นแถวเดียวใช่ไหมครับ
ครับผมแถวเดียวครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่า ฉีดยาจะได้เข้าครับฉีดยา
เวลาฉีดยาเนาะ
ครับผมถ้าสองแถวครับผม
พ่นง่ายกว่า
เพราะว่า สองแถวนี่พ่นยาจะไม่ค่อยเข้าตรงกลาง จะ
ก็อาจจะเป็น ที่มันเล็ดลอด
ครับผม
จากการพ่นยาอาจจะ ลามได้
ครับ
นะครับโดยเฉพาะเชื้อรา
ครับ
ก็แนะนำแถวเดียวดีกว่าเนาะแบบนี้
ครับ
นี่อันนี้คือพ่นทะลุได้เลย
ทะลุเลยครับ
นะครับ ถ้ายืนยาวระยะยาวแถวเดียวน่าจะดีกว่าเนาะ
ครับ
แถวเดียวน่าจะดีกว่านะครับทุกคน นี่ แต่ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่บางพื้นที่ ฝนไม่ชุกมากเหมือนที่นี่ก็2แถว3แถวได้
ครับ
แต่ที่นี่เนี่ยแบบ ฝนหนักจริง
ฝนหนักครับ
นะครับตั้งแต่ผมขึ้นมานี่เดือนกว่านี่ยังไม่หยุดเลยนะครับ ถ้าเป็นยา พวกเชื้อราใบจุดพวกนี้ น่าใช้ตัวไหนอยู่ครับ
ผมใช้ตัวโคโลนิลกับบวกไอตัวสกอร์ครับ
สกอร์
ครับผม
กับคอโรทาโรนิล
ครับผม
ใช้2ตัวนี้นะ
ครับ
เอาอยู่นะครับ
อยู่ครับ
นี่แต่ต้องฉีดบ่อยๆหน่อย
ฉีดบ่อยครับ
เนาะ นะครับคราบยังอยู่
ครับ
<laughs> ต้องฉีดบ่อยๆหน่อยเอาอยู่
ครับ
นะครับยาฆ่าแมลงใช้ไหมครับ
ใช้ครับ
แปลงนี้ใช้ตัวไหนบ้างครับ
อิมานี่ครับ
อิมาแมกติน
ครับผมอิมาเมกติน
ใส่ไปด้วยกันเลยไหมครับกับยาเชื้อรา
ใส่ไปด้วยกันเลยครับ
โอ้กันไว้ก่อนเลย
ครับผม
แปลงนี้ใสสะอาดมากหนอนก็ แทบจะไม่มีเลยนะครับ อาศัยว่าแบบ พ่นกันไว้ก่อน
ครับ
ไม่รอให้ระบาดแล้วค่อยใช้เนาะ
ครับพ่นไว้ก่อน
พ่นไว้ก่อน ปุ๋ยแล้วครับแปลงนี้ใส่ไปกี่รอบแล้วครับ
ใส่ไป ใส่ไป4รอบครับ
4 รอบละ
2รอบ2รอบนี่จะเป็น หยดน้ำ
2 รอบแรก
ครับผม2 รอบแรกละลายน้ำเอาครับ
ละลายน้ำ
แล้วก็
อ๋อแล้วก็มาหยอดตามโคน
ครับผม
อ๋อละลายน้ำใช้สูตรอะไรครับ2 รอบแรก
สูตรเสมอนะครับเสมอ15
15 15 15เนาะ
ครับผม
หยอดตามโคนนะครับ
ครับผม
หยอดใกล้ๆโคนนี่เลย
ครับ
30,000 ต้นใช้กี่กระสอบครับ
ผม
ในการหยอด
หยอดไปสองรอบก็กระสอบเดียวครับ
โอ้ใช้น้อยมากนะ
ครับผมกระสอบเดียว
อ๋อถ้าหยอดนี่ใช้ไม่เยอะ
ใช้ไม่เยอะครับ
นะครับ เอาปุ๋ยไปละลายน้ำถัง200 ลิตร
ละลายน้ำ ครับผม
ประมาณกี่ถังครับกระสอบหนึ่ง
กระสอบหนึ่ง4ถังครับ
4 ถัง
ครับ
แบ่งใช้2 ครั้ง
2ครั้ง2ถังต่อครั้งครับ
โอ้ ประมาณหลังปลูกกี่วันครับถึงหยอด
ปลูกไป3วัน3วันแล้วก็หยอดครับ
3 วันหยอด
ครับผม
ครั้งที่1
ครั้งที่1ครับ
ครั้งที่2แล้วครับ
ครั้งที่2ก็อีก5วัน
อีก5 วันหยอดอีก
5วันหยอดครับ
อ๋อ แล้วหลังจากนั้นครั้งที่3
ครั้งที่3ก็ ปลูกได้15วันแล้วก็ กบดินกับพี่ดินก็ใส่
อ๋อกบโคน
ครับผม
กบโคนฝังปุ๋ยเนาะ
ครับ
โรยลงไปตรงร่องนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับตรงร่องเลยครับ
สูตรเดิม15เหมือนเดิม
ครับเหมือนเดิมครับ
โอ้โรยแล้วก็ที่นี่ใช้จอบใช่ไหมครับในการกบปุ๋ยกบโคน
ใช่ครับใช้จอบครับ
นี่ใช้จอบนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นอีกแล้วครับใส่สูตรอะไรครับ
จากนั้นก็13ครับผมใส่13
13 13 21ใส่ช่วงไหนครับสูตรนี้
ครับ ช่วงออกดอกประมาณนี้ครับ
กับเขาเรียกบางที่เขาเรียกกระโปรง
อันนี้ ครับ
คือแย้มๆนะครับพอเห็นสีเนาะ
ครับ
พอเห็นสีประมาณนี้
ครับแล้วก็ใส่
ก็เริ่มใส่
รอบที่4
รอบที่
ครับ
4นะครับ13 13 21ประมาณกี่กระสอบครับกี่ลูก
นี่ผมใส่ไป
30,000 ต้น
รอบที่4ใส่4กระสอบ
4 กระสอบอ้าวก็ไม่เยอะนะ
ครับผม นี่ครับ
แล้วรอบก่อนหน้านะครับ
ก็น่า
15ตอนกบโคน
6ครับ
กบโคนใส่เยอะหน่อย
ใส่เยอะหน่อยครับ
6 กระสอบ
6กระสอบ
ประมาณไร่ละ50 กิโลไร่ละกระสอบเนาะ
ครับผมไร่ละกระสอบครับ
นะครับใส่เยอะหน่อยเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงน้องต้องการสะสมอาหาร
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็มาสังเกตต้นเอา
ครับ
ถ้างามๆอย่างนี้ไม่ต้องเยอะแล้ว
ครับ
<laughs> ลดปุ๋ยลง2 กระสอบ
ใช่ครับ
นะครับ เราต้องสังเกตสภาพ
ครับ
ต้นดาวเรืองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เวลาใส่ปุ๋ย พอแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ ปุ๋ยจะใส่อีกไหมฮะ
ต้องรอดูครับ <laughs> ลองดูว่า ลองดูน้องดาวอยู่ครับ <laughs> ดูอาการครับว่า
ดูอาการดาวดูราคาด้วยไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> ถ้าราคาไปได้เรื่อยๆแล้วก็บำรุงต่อไปเรื่อยๆได้
ใส่อีก ครับผมบำรุงต่อ
นะครับแต่ว่าถ้าเป็น ช่วงออกดอกเนี่ยจะไม่นิยมหว่านแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมจะออกดอกเลยหยดน้ำเอาครับ
หยอดน้ำปุ๋ยใช้วิธีเดิมในช่วงแรก
ครับ วิธีเดิมครับ ครับผม
ละลายน้ำหยอดตามโคนนะครับ
ครับผม
อยากจะให้คุณนาถฝาก นะครับฝากถึงเกษตรกรรุ่นใหม่
ครับ
ที่คิดจะมาหันมาทำเกษตรหรือว่าหันมาปลูกดาวเรืองเนาะ
ครับ
ต้องมีอะไรบ้างครับคุณนาถ
อันดับแรกต้องมีใจก่อนเลยครับ
ต้องมีใจรักก่อน
ครับผม
ถ้าใจรักก็ลุยได้เลย
ลุยได้เลยครับ
ลุยได้เลย
ครับ
นะครับ ถึงแม้ว่าตัวนี้ การเกษตรอาจจะอิสระแต่ว่าจริงๆแล้วต้องหมั่นมาดูน้องด้วยเนาะ
ครับผมต้องดูแลด้วยครับ
ต้องหมั่นมาดูแลน้องนะครับต้องมีใจรักก่อนนี่
ครับผม
อันดับสอง
สองก็ต้องมีทุนครับ
ต้องมีตังค์ด้วย
ต้องมีตังค์ครับ
<laughs> ทุนนี่สำคัญเหมือนกันนะครับ
สำคัญครับ
แล้วมีใจแต่ไม่มีทุนจบเหมือนกัน
ใช่ครับต้องหาทุนมาสักก้อนหนึ่งครับ
อันนี้เราได้แหล่งทุนมาจากที่บ้าน
ใช่ครับ
นะที่บ้าน support ให้
ครับผม
โอ้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของนาฏนะครับ
ครับ
มีทุนมีพ่อคอย support เนาะเพราะว่าพ่อทำอาชีพเกษตรอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็อันที่สามแล้วครับ
สามต้องมีพื้นที่ครับที่ให้เรา
โอ้โหที่นี่สำคัญมาก
ครับ
เห็นที่เยอะๆอย่างนี้นี่ไม่ใช่ว่าจะปลูกได้ทุกพื้นที่เนาะ
ใช่ครับ
นี่นะครับทุกคน พื้นที่ที่นี่เยอะมาก
ครับ
หลักในการหาพื้นที่นี้มีอะไรบ้างครับ
อันดับแรกต้องมีน้ำครับ
ต้องมีน้ำด้วย
ครับก็หา
มีแต่ที่ไม่มีน้ำไม่ได้นะ
ใช่ครับ ก็หาพื้นที่ที่มีหญ้าต้องดูดินด้วยครับดูดินดูหญ้า
ครับ เวลาเราขับรถหาพื้นที่ดูหญ้า
ดูหญ้าไว้ก่อนเลยครับ
ถ้าหญ้างามคือ
หญ้างามก็คือ
ดินดีละ
ดินดีครับ
โอ้โหนี่เทคนิคง่ายๆเลยนะ
ครับ
ถ้าดูโล่งๆหญ้าไม่ค่อยขึ้นนี่ ไม่ไหว
คือไม่ไหวครับ
ไม่เอานะครับ
ไม่เอาครับ
อ๋อ หาพื้นที่มีน้ำ
ครับ
นะครับแล้วเอาแล้วแปลงนี้ ยังไงครับผมไม่เห็นมีระบบน้ำเลย
<laughs> ระบบน้ำฝนครับ
แปลงนี้ระบบน้ำฝน
ครับ
ถ้าเป็นฤดูฝนที่นี่ก็จะไม่ใช้ระบบน้ำเลย
ใช่ครับ
นะครับก็คือฝนที่นี่ตกประจำสม่ำเสมออยู่แล้ว
ครับ
ก็ถือว่าประหยัดไปได้เยอะนะครับ
ครับประหยัดเยอะเลยครับ
พูดถึงเรื่องระบบน้ำที่นี่เนาะ
ครับผม
นะครับแต่ถ้าเป็นฤดูร้อนฤดู หนาว ต้องมีน้องสปริงเกอร์ให้ใช่ไหมครับต้องมีแหล่งน้ำ
ใช่ครับ ต้องมี
นะครับมีที่แล้วมีอะไรอีกครับ
อ่า
สำคัญสุดเลยข้อนี้
สำคัญสุดก็ต้องมีตลาดครับตลาดให้น้อง
<laughs> เมื่อกี้คือน้องว่าถ้าไม่มีตลาดก็ยังไม่ต้องปลูก
ใช่ครับต้องหาตลาดก่อนเลยครับ
นะครับต้องบอกว่าต้องมีตลาดก่อนเนาะ
ครับ
แปลงนี้เรามีตลาดก่อนคุยกับแม่ค้าก่อน
ใช่ครับ
แล้วค่อยลงมือปลูก
ใช่ครับ
นะครับ ก็เริ่มแรกแค่10,000ต้นเนาะ
ครับ
ตอนนี้รุ่นที่3นี่เพิ่มมา 30,000ละ
35,000
อนาคตจะเพิ่มขึ้นอีกไหมครับเนี่ย
น่าจะเพิ่มอยู่
นะ <laughs> ฝึกความเชี่ยวชาญชำนาญไปเรื่อยๆเนาะ
<laughs> ครับผม
ค่อยๆเพิ่มขึ้น
ค่อยๆเพิ่มครับ
นะครับ ก็ต้องมีอยู่ ประมาณ4ปัจจัยนี้
ครับ
ถ้าใครคิดจะเริ่มทำดาวเรืองนะครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณมากครับผม
ครับผมครับ
สวัสดีครับ